อืม อืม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 
โอ้โหโดนตาบุญเขย่าอย่างแรงเลยครับ <laughs> เอ้าผมหิวนมแล้วบอกตา ตาตาผมหิวนมแล้ว
เอา เอาเปิดวิดีโอขี่ม้าเลยนี่
ขี่ม้าตาบุญบอกว่าขี่ม้า
ถ่ายวิดีโอขี่ม้าด้วย
ตาบุญว่าขี่ม้า
ถ่ายวิดีโอขี่ม้านี่ที่จับอยู่นี่
ขี่ม้าขี่ม้า ขี่ม้าขี่ม้า
ขี่ม้าขานี่
บ่ฮอดเด้อ
ตึงตึง ตึงตึง
ยุงกัดแล้วน่ะ
ตึงตึง ตึงตึง อืม อืม
โอ้โอ้หมดแรงเลยหมดแรงเลย
อืม
หมดแรงเลยจุ๊บหัวด้วยจุ๊บมา
อืม
<laughs> จุ๊บมา จุ๊บมา
อืม อืมอืม อืม
นี่มาใส่คู่ถังนี่ลูกนี่ถังอยู่นี่
อืม
นี่มาใส่ถังนี่
อืม
มาใส่นี่
อืม
ไปปล่อยใส่ถ้วยมาเสียบตามีพริก
เอามาใส่ตรงนี้
อืม
เพียมาพี่ไหมใส่ถังนี่ไหมอย่าไปใส่พริกมันมีพริกแสบตานี่เดี๋ยวมาใส่นี่
อืม อืม
อุ้ยเผ็ดเผ็ดนะน่ะ
อืม
มาเร็ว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 
มาเร็วโตมา ตึง
เอามา
ตุ้งแฉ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  เดี๋ยวว่าหงายยายตลอด
กินกับตื่นขึ้นมากินโอวัลติน
ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับ
กินโอวัลตินแล้วกินอันข้าวปิ้งแหลมๆไหม กินเพียงแล้วมันกินข้าวขาหมูวัน
อะไร อะไร
ดีวัดเมื่อมันบ่ได้ กินข้าว โอวัลตินกินข้าว ปิ้งก็กินข้าวขาหมูใช่ สองเทียสามเทีย วัดต้องขี่ที่เเนี่ย แล้วหันกินกาแฟเศร้าเศร้าสวด อ๋อ ดีอยู่กาแฟ
มันสิเบิดเนาะมันเช่าเนาะ บ่สิได้
มีกาแฟช่องหนึ่งอยู่ได้กิน
<laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอลูกฮะง่วงเหรอ ง่วงอะไรหิวง่วงหรือหิว
จึ๊ก
ง่วงหรือหิวตึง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 เจ้าตึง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 เจ้าตึงตึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงอุ้ยอุ้ยพอแล้ว
จึ๊ง จึ๊ง
อันนั้นมันกระแทกปากหลาน
อืม
ตึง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 โอ้โหพุงออกแล้วครับ
บักทกขาบ่เป็นตัวเดียว
พุงออกแล้วครับพุงออกแล้วครับ
ทกขาบ่เป็นตัวนี้เอาเอา
ไม่ไหว
เอา ทกขาบ่เป็นเลยเนี่ย
คน
ป๊าดมาฮ้อนแท้อยู่นี่แหม
ฮ้อนแล้วเนาะ
ลมบ่
นี่ดีไปใจล่ะ
ลมบกโกก
หืม
ไปนา หนูดีไปนากะ
หืม
หนูดีไปนา อ่ะหนูดีไปนา เรียกยาย
โอ้ยบ่หัวบักอันนี้
ตุ้งแช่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 
คนหยอกบ่หัวบักอันนี้
ตุ้งแช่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 
หน้าเข่งนี่ คนหยอกบ่หัว
โอเค